ค่ะ สำหรับคำถามที่ว่าทำไมถึงเลือกเรียนพยาบาลนะคะ ก็ทีแรกก็ไม่ได้ชอบพยาบาลนะคะแต่บังเอิญว่าสอบได้อะค่ะคุณพ่อก็เลยให้มาเรียน แต่ลึกๆแล้วหลังจากที่ได้เรียนก็รู้สึกว่าพยาบาลเป็นวิชาชีพที่สามารถดูแลคนอื่นได้ค่ะ รวมทั้งคนในครอบครัวด้วยทั้งพ่อทั้งแม่ที่มีอายุมากขึ้นทุกๆวันนะคะ ก็ดีใจค่ะที่ได้เรียนพยาบาลค่ะ สำหรับการวางแผนการเรียนนะคะ ความจริงก็ไม่ได้มีแผนการเรียนอะไร เลยค่ะ ก็ในห้องก็หลับๆตื่นๆเล่นบ้าง แต่จะมาอาศัยตอนสอบแล้วก็อ่านเอาค่ะ แต่ตอนอ่านจะไม่อ่านเยอะค่ะ อ่านได้น้อยแต่ว่าได้ใจความแล้วก็จำได้ค่ะ แล้วก็มีสรุป เป็น short note ของตัวเองบ้างค่ะ เพื่อเตือนความจำ ความรู้สึกต่อสถาบันนี้นะคะ มาที่แรกก็แปลกๆ เพราะว่า คนเยอะแล้วต้องอยู่รวมกันแน่นอนว่า ต่างคนต่างที่มาก็ต้องต่างนิสัยก็ต้องใช้เวลาปรับตัวบ้าง แต่เมื่อมาอยู่แล้วมีทั้งรุ่นพี่เพื่อน แล้วก็รุ่นน้องค่ะ ทุกคนน่ารักคอยเป็นกำลังใจแล้วก็ให้คำปรึกษาได้หนึ่งร้อยสิบหก
สำหรับรุ่น
นะคะเพิ่งก้าวเข้ามาก้าวแรกก็สู้ๆนะเพิ่งอยู่ปีหนึ่งเองอย่าเพิ่งท้อนะคะ มีอะไรก็ปรึกษาพี่รหัสตายาย ป้าลุงได้นะคะ อย่าเพิ่งท้อ มีอะไรก็สู้ๆตั้งใจเรียนนะคะ ขยันเรียนขยันอ่านหนังสือค่ะ และความสำเร็จก็จะ ก้าวเข้ามาสู่เราเองเทคนิคในการเตรียมตัวสอบสภาก่อนอื่นต้องถามน้องๆก่อนว่าเริ่มอ่านหนังสือกันหรือยังคะเดี๋ยวจะอ่านกันไม่ทันนะ
สำหรับเทค
แต่สำหรับตัวพี่นะพี่จะชอบทำข้อสอบมากกว่า เพราะข้อสอบเนื้อหามันจะครอบคลุม แต่ก่อนที่จะทำข้อสอบนะ ให้ทำ Pre Pre-test แล้วก็ post test Pre-test ก็คือเรายังไม่อ่านเราไปทำไปก่อน แล้วก็ประเมินว่าเราผ่าน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ไหม ถ้ายังไม่ผ่านเราก็มาอ่านหนังสือเพิ่ม แล้วก็ไปทำ post test อีกที แล้วก็ประเมินว่าตัวเองผ่าน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ไหม แต่ละวิชาให้ทำข้อสอบของแต่ละหลายๆปี มารวมกันค่ะ แล้วก็เพื่อนสามารถช่วยเพื่อนได้นะคะ ให้จับกันเป็นกลุ่มค่ะ อย่างที่อาจารย์บอก จับกันเป็นกลุ่มแล้วเล่าสู่กันฟัง อันนั้นจะเป็นเทคนิคการจำ และก็เป็นการลดระยะเวลาในการอ่านหนังสือลงมากเลยค่ะ สามารถทำให้เราจำได้ แล้วก็มีเทคนิคที่หลากหลายจากเพื่อนๆให้เราจำค่ะ สำหรับพี่ก็ อ่านสั้นๆ ให้ได้ใจความจำให้ได้ แล้วก็มี short note ค่ะ